ไอ้อ้วนหากันตื่นเหรอ
ใครหมายถึง
เจ้าเนี่ยไอ้อ้วน
โอ้ตื่นนานแล้วแหมมาหาว่าเราเป็นคนตื่นสาย
เอาโมเมนต์หาก็เห็นมาเนาะ
แค่เราไม่ค่อยนอนกลางคืนแค่นั้นเอง
บอคนอื่นเห็นก็จะลุกมาเฮ็ดงานตั้งแต่5 โมง
แมนวะ
ตลาดเปิดนี่ก็เจ้ามาเลยได้
แมน นี่วันนี้กุ้งนางขายชาไทย
ซาไทย
กับนม
เป็นเมนูยอดฮิตของคนไทยเลยเนาะเลยเนาะในพี่เพิ่นก็เป็นคนไทยเพิ่นมาซื้อสวย ขอบใจด้วยเด้อ
นี่ท่าประจำท่าประจำแต่ถ้าลูกค้าหลายคนไม่ได้ทำ <laughs> บ่ทัน <laughs> ขอบคุณนะคะขออนุญาตเด้อมาเที่ยวเหรอฮะอ๋อเที่ยวสนุกเด้อมาเมืองลาวเที่ยวสนุกเด้อ
ต้อนรับคุณลาวเด้อ
ใช่คือโอ้ขายดีเนาะ
โดยพอได้ขายยำโฮน
วันนี้โอเค
โดยโอเคบ๊ายบายขอบใจที่มาอุดหนุนเด้อ
จ้าหน้าสายใสเนาะเฮ้ยวันนี้หน้าใสกว่าเมื่อวาน
บ่ได้ยืน
หรือว่าไฟมันแรง
หน้าเหลือง